ที่คุยค้างไว้นะครับ ก็คือกลับไปดูว่าตอนนั้นผมเล่นยังไงอะไรยังไง ก็จำได้ว่าบันทึกคลิปอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะทำแบบ ทำช่องใหม่ๆนะครับ ก็เลยยังจัดการได้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ลองมาดูกับดอทก่อนแล้วกันนะครับ ทักทายนะครับ ก็เป็นคุณพ่อของ Ann เขาก็บอกว่า เหมือนการมองการเห็นการเห็น Ann ใน ชุดนั้นน่ะทำให้ฉันนึกถึงแม่ของเธอนะครับ ก็บอก Ann แบบ เหมือนเธอเป็นผู้ใหญ่นะครับ เติบโตขึ้นนะครับ เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จุดๆๆประมาณนี้ ก็ดูว่าเขาคุยอะไรบ้าง ปกติคุยมันจะมี คุยเป็นสองแบบอะไรใช่ไหม คุยแล้วข้อความจะแปลก อันนี้น่าจะ แบบนี้ก็ดี มันมันจะได้ไม่ยาวมาก Jeff นะครับ ก็บอกว่า คุยเกี่ยวกับแฟนตัวเองด้วย ฉันพา Sasha เนี่ยมาที่นี่ทุกปีนะครับ แม้ว่าเธอจะปฏิเสธฉันตั้งแต่แรกก็ตามครับ ส่วน Sasha ก็บอกว่า เธอคุยเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของเทพธิดานะครับ เธอก็ บอกว่าได้รับการสืบทอดจากแม่นะครับสู่ลูกสาว แล้วก็ generation เหมือนกับเป็นรุ่นน่ะนะครับ สืบแบบเอ่อ to เหมือนกับว่า แม่สู่ลูกสาวจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ น่าจะอย่างนี้มากกว่า แล้วก็ นี่ครับ อันนี้ Ann ไหม Ann ก็แต่งตัวสวยเลยนะครับ เธอก็บอกว่า ฉันรู้สึก เอ่อ embarrassed มันเหมือนกับอับอาย ed เติม ed น่าจะ น่าจะเขินอายมากกว่าเนาะ ถ้ารวมไม่ดีขออภัยด้วยเดี๋ยวไปดูตอนตัดต่อ ฉันรู้สึกเขินอายนะครับ เพราะว่าปกติฉัน ไม่ใส่สเกิร์ตเหมือนกระโปรงอะไรแบบนี้ ฉันไม่ใส่กระโปรงนะครับ เธอน่าจะแต่งตัวแบบทอมทอมบอยๆนิดหนึ่งนะครับ ก็อ่ะ Manna ก่อน Manna ก็บอกว่า ฉันยังยังจำท่าเต้นได้นะครับ แล้วก็บอก เหมือนกับเอออะไรแบบนี้ ความทรงจำอะไรแบบนี้นะครับ เธอก็แบบเหมือนเล่าความหลัง มาที่เอลินะครับ ก็เรียกเอลี่นะครับ ก็ฉันรู้สึก ประหม่านะครับ น่าเธอจะแบบประหม่า แล้วก็ ฉันไม่เก่งในการทำสิ่งต่างๆนะครับ Public ก็แบบในที่สาธารณะอะไรแบบนี้ ใครต่อดี อ่ะ Doug แล้วกันนะครับ ก็วิ่งวนเป็นวงกลมดีกว่าจะได้จำได้ว่าคุยกับใครบ้าง Doug ก็บอกว่าลูกสาวของฉันเกลียดสิ่งนี้นะครับ เธอไม่เคยเข้าร่วมงานเทศกาลนี้เลย มีใครอีก อ่ะ ด้านหลังก่อนแล้วกัน บาซิลนะครับ ก็แบบ wonderful แบบน่ามหัศจรรย์เลยนะครับ ประเพณีเก่าแก่เช่นนี้เนี่ย กำลังหายไปจาก หมู่บ้านน่าจะเป็นหมู่บ้านอื่นๆนะครับ ก็น่าจะเหลือหมู่บ้านนี้ซะมากกว่านะครับ เขาน่าจะไปเคยไปหลายที่ Anna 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 แม่ของแมรี่นะครับ ก็บอกว่าทุกคนดูน่ารักจังเลย แมรี่ก็ชมลูกสาวตัวเอง แมรี่ก็ดูน่ารักเหมือนกันนะครับ ก็มาหาแมรี่เลยดีกว่า แมรี่ก็เหมือนพูดเหมือนเอลลี่เลยบอกว่าแบบน่าจะเป็นแบบฉันรู้สึกเขินอายนะครับ เมื่อสวมใส่เสื้อผ้า น่าจะเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่มันดูหรูหรือเปล่า น่าจะเป็นฉูดฉาด เอ่อ เมื่อสวมเสื้อผ้าที่มันฉูดฉาดเหล่านี้ แต่ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ศึกษาเกี่ยวกับ อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมหรือไง น่าจะเป็นศึกษาขนบธรรมเนียม อ่า ภูมิภาค น่าจะเป็นศึกษา ขนบธรรมเนียมแบบพื้นบ้าน น่าจะเป็น ธรรมเนียมท้องถิ่นนะครับ ของท้องถิ่น น่าจะแบบนี้นะครับ มันก็ยากเหมือนกันนะครับนี่ ทีนี้ก็ คาเดน คาเดนบอกว่า เธอก็ยังคุยสั้นๆเหมือนเดิม ฤดูไม้ผลินั้น ก็แบบมันสนุกสนานนะครับ สนุกสนานมาก ก็ด้วยกิจกรรมแบบการ ออมันก็แบบ ทั้งหมด น่าจะเป็นทั้งสิ้น ด้วยกิจกรรมเต้นรำทั้งสิ้นนะครับ น่าจะแบบนี้ แล้วก็ มาที่ใคร ริกนะครับ ริกคุยเกี่ยวกับฤดูหนาวด้วย เดี๋ยวดูก่อนยังไง บอกว่าฤดูหนาวเนี่ยมัน มัน มันแบบโหดร้าย ก็แบบสิ้นสุดลงแล้วนะครับ และในที่สุดฤดูใบไม้ผลิก็มาถึงแล้ว เทพธิดานำมาซึ่งฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็พูดเหมือนแบบความเชื่อนะครับ ส่วนโปปุรินะครับ แหมก็สั้นๆเอง เธอก็คุยเกี่ยวกับชุดแบบว่า เนี่ย เนี่ยเป็นชุดเทพธิดานะครับ เธอก็ว่าแบบนี้ หมดละ น่าจะมีใครไหม น่าจะไม่มีนะ ก็มาเริ่มงานน่าจะคุยกับนายกเทศมนตรีโทมัสเหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดีเรานะครับ สวัสดีโดนัททีสอง เรามาเริ่มกันดีไหม ก็มีหัวข้อให้เลือกก็คือ ก็ใช่นะครับ แล้วก็ข้อนี้น่าจะเป็นโปรดรอนะครับ ข้อแรกนะครับ เอ๊ะ เราติดเฟรมอยู่เหมือนกันนะ เห็นหัวเราข้างล่าง ก็เป็นเทศกาลที่สาวๆ เต้นหมุนหัวไปมานะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าดูตามยุคนั้นเนี่ย อุ๊ย คาเรนเขาเต้นดีสุดแล้ว มันก็เต้นเหมือนกันนิดหนึ่งนะ <laughs> ตอนเต้นก็จะแบบหมุนขา หมุนตัวแบบนี้นะครับ ก็พร้อมเพรียงกัน ตอนจบก็น่าจะคุยกับตัวละครด้วยหรือเปล่าเนาะ